รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮัลโหล สวัสดีครับ มาแล้วครับ ผมแอนดี้เคมมุกกับรายการ Home Buyers Guide ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดี คุณพร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเดี๋ยวก่อนสิแหมอัปเดตข่าวคราวกันก่อนครับเพราะวันนี้ทำเลเด่นเด่นอยู่แล้วครับ แต่ข่าวนี้สิครับ เราพูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยมากันเยอะและหลายอาทิตย์ครับ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีทางด่วนเส้นใหม่ให้กับพวกเราเป็นยังไงไปฟังกันเลย ทางด่วนสายนี้ครับจะมาช่วยบรรเทาปัญหาการจราจร ทั้งบนสะพานพระรามเก้าทางด่วนขั้นที่หนึ่งแล้วก็ถนนพระรามสองครับนั่นก็คือทางด่วนสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตกนั่นเองครับชื่อยาวไปสักหน่อยแต่ผมว่าไม่เป็นไรโอเคโอเคเลยโดยจะก่อสร้างเป็นทางด่วนหกเลนครับในพื้นที่เกาะกลางถนนพระรามสองเริ่มจากแยกต่างระดับกาญจนาภิเษกเข้าไปจนถึงดาวคะนองครับแล้วซ้อนทับบนทางด่วนขั้นที่หนึ่งแล้วก็สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคู่ขนานไปกับสะพานพระรามเก้าจนไปถึงเชื่อมต่อกับทางด่วนขั้นที่หนึ่งและสองที่แยกต่างระดับบางโคร่และตามแผนงานของการทางพิเศษนะครับคาดว่าจะเริ่มเวนคืนที่ดินเนี่ยและก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็จะให้เปิดใช้ทางด่วนใหม่นี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ทางด่วนสองชั้นก็เหมือนคู่ขนานลอยฟ้ากับถนนข้างล่างอุ้ยเหมือนกับขนมชั้นเลยอะ <laughs> น่าทานมากเลยคุณผู้ชมครับยังไงอดใจรอแล้วกันส่วนวันนี้ทำเลเด่นของเราผมบอกเลยว่ามันคือลูกของกาครับลำลูกกา
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย นิตยสาร Home Buyer Guide Smart Buyer by Guru
เริ่มมาแรงกันมากๆครับแรงขึ้นเรื่อยๆเลยสำหรับทำเลลำลูกกาของเรานะครับดูสิครับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นทุกทีแล้วนะครับเป็นเส้นทางของรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายในช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตครับซึ่งก็จะวิ่งต่อมาจาก บี ที เอส หมอชิดผ่านถนนพหลโยธินครับจนมาถึงคูคตหรือว่าลำลูกกาคลองสองเรานั่นเองครับก็ต้องอดใจรอสักพักใหญ่เลยนะครับเพราะว่าตามแผนแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าสายนี้จะสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับแต่ว่าในตอนนี้เองแม้จะยังใช้รถไฟฟ้าไม่ได้แต่ชาวลำลูกกาเขาเนี่ยเขามีทางเลือกนะครับในการเดินทางพอสมควรเลยทีเดียวถ้าช่วงต้นๆถนนเนี่ยนะครับก็เชื่อมต่อกับพหลโยธินและวิภาวดีรังสิตได้เลยแต่ถ้าอยู่ช่วงกลางๆประมาณคลองสี่ ห้า หกเนี่ยก็ไปใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกครับและต่อเข้าทางด่วนรามอินทราวงแหวนก็ตรงนี้แหละเข้าเมืองได้เลย และลำลูกกาช่วงกลางๆนี่แหละครับ ก็เป็นศูนย์รวมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เยอะเลยสองฝั่งถนนเนี่ยเป็นพื้นที่ commercial ทั้งนั้นเลยนะครับ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ มีทุกยี่ห้อ ร้านค้าร้านอาหาร โชว์รูมรถยนต์ เหลือเฟือละทีนี้ โครงการบ้านจัดสรรแถวนี้เนี่ยก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ครับ เพราะตั้งแต่คลองหนึ่งจนถึงคลองหกเนี่ยมีโครงการใหม่ๆให้คุณเลือกทุกประเภท หลับตาชี้ได้เลยครับทำเลดีติดถนนใหญ่ก็จะเป็นคอนโดระดับล้านต้นๆ เท่านั้นเองครับ ส่วนในซอยย่อยที่เป็นถนนเลียบคลองต่างๆ ก็มีทั้งทาวน์โฮมสองชั้น ราคาจากล้านปลายๆขึ้นไปถึงทาวน์โฮมสามชั้น บ้านแฝดบ้านเดี่ยว มีทุกอย่างครบพร้อมครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งขนาดบ้าน แล้วก็แบรนด์ของโครงการ ตั้งแต่ สองถึงสาม ล้านบาท ไปจนถึง สิบ กว่าล้านบาทนู่นเลยครับ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ ราคากลางๆเนี่ยสัก สามถึงห้า ล้านก็เยอะที่สุดเลย ยังไงลองเข้ามาดูกันได้ลำลูกกา รถไฟฟ้าไปที่ไหน อย่างที่เราทราบกันดีว่าราคาที่ดินแถวนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ แบบแบบ non stop เลยนะครับ แต่ต้องบอกงี้ครับว่า นี่ แถวลำลูกกานั้น รถไฟฟ้ายังไม่ได้เริ่มสร้างสักเท่าไหร่กำลังจะเริ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ดินคุณสามารถจับต้องได้ในตอนนี้ รีบคว้าไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับมาที่นี่กันแล้วลำลูกกาจ๋า Home Choice แรกของเรานะครับ จะพาคุณเนี่ยไปกับโครงการที่มีความว่า unique มาก ๆ เลย มีพื้นที่สีเขียวกว่า สี่ร้อย ไร่อยู่ใกล้บ้านคุณ และมีสนามกอล์ฟด้วย ที่ไหนล่ะครับ อยากดูไหมล่ะครับ พักสักครู่เดี๋ยวเจอกัน
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย Hoff Home Office สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง จอดรถ สี่ถึงห้า คันจองด่วนเฟสใหม่เริ่ม แปดล้านห้าแสนบาท โทร ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สอง ศูนย์
ยอดเยี่ยมมากครับพี่ป๊อกสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณแอนดี้สวัสดีครับ
โอ้โห นี่แปลว่าชอบเล่นกอล์ฟมากเลยฮะสวิงท่าอะไรนี่ใช่มากเลย
ใช่ครับมาจากไหนฮะเนี่ย
อ๋อ นี่มากับทีมงานนะวันนี้เนี่ยผมทราบข่าวมาว่าเรามีหนึ่งโครงการใหม่อีกแล้ว
อ่า ใช่ครับ
ที่อยู่บน เอ็น ซี on Green
ในสนามกอล์ฟเลย
นี่เลยคุณผู้ชมครับนี่คือนะฮะถ้าจำได้นี่คือพี่ป๊อกของเรานะครับที่
ในสนามกอล์ฟ ครับ
ทำมาหลายโครงการมากและทุกโครงการนี่ประสบความสำเร็จหมด
ถูกต้องครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาเยี่ยมเยียนนะฮะโครงการใหม่ของพี่ครับ
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
ครับ
ต้องบอกว่าหลายๆคนมีความใฝ่ฝันที่จะมีบ้านในสนามกอล์ฟ
แน่นอน
มีบ้านที่แวดล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวหญ้าสามสี่ร้อยไร่
ครับ
นี่คือฝันเป็นจริงครับที่นี่
ว้าว
เอ็น ซี on Green
อันนี้เหมือนว่าใครที่แถวนี้เนี่ยก็คือแบบนี่คือบ้านของฉัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คราวนี้เดี๋ยวคงอธิบายหน่อยดีกว่า ว่าว่าโครงการของเราคืออะไรยังไงครับ
ต้องบอกว่าหลายปีที่แล้วเนี่ยเราทำโครงการที่ชื่อว่า Home on Green
ครับ
นะครับก็คือบ้านในสนามกอล์ฟ on Green นี่คือบ้านริมสนามกอล์ฟเลย
อืม ครับผม
นะครับเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
อืม
ในเฟสโครงการแรกๆที่เราทำสไตล์เป็น tropical colonial
อืม
colonial ก็คือจะบ้านสไตล์ย้อนยุคนิดๆนะฮะแล้วก็เป็นบ้าน
ใช่แล้ว
ร้อยกว่าตารางวา สองร้อย กว่าตารางวา
ครับ
จนถึง สามถึงสี่ร้อย ตารางวานะฮะ
ก็คือขายหมดแล้วเรียบร้อย
สองร้อย กว่าหลังเนี่ยที่เราเห็นอยู่ข้างหลัง
นี่เลยเหรอฮะ
นี่เลยครับ
โอ้ my god
นี่อยู่ริมกรีนอยู่ริมสนามกอล์ฟอยู่บนแฟร์เวย์หมด
โอ้โห
ครับ หลังจากนั้นก็เราเปิดต่อเนื่องไปที่โครงการ สองเป็น
ครับ
Home on Green สอง
อืม
นะครับอันนี้จะเป็น Tropical Contemporary
ครับผม
สไตล์ออก Modern นิดๆนะครับ
อืม
ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ หลัง
ครับ
นะครับ
หมดเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
หมายความว่าวันนี้เราจะมาเปิดโครงการใหม่ เฟสใหม่
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน
เดี๋ยวไปดูด้วยกัน
อันนี้เอ็นซี
ชื่อโครงการ
เอ็น ซี on Green Charm
เอ็น ซี on Green Charms
ครับ
Charm ที่แปลว่าเสน่ห์
เสน่ห์
attraction อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ภาษาไทยชอกระเชอนะครับชอกระเชอเชอที่แปลว่าต้นไม้
อืม อ๋อ ใช้ชอกระเชอ อ่าก็คือเล่นคำสักเล็กน้อย
อ่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวไปดูบ้านหน่อยไหม
อืม ก็ดีนะฮะ
นะไปดูเลยไม่ต้องตีมาแล้ว
แตกต่างจากสิฮะ
ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว
โอ้ยโอ้ยเอาจริงเหรอฮะ
ไปแล้วไปดูบ้าน
อ้าวโอเคครับไป
ไป
ว้าว
ไปเราลงไปดูกัน
ขออนุญาตครับ โอ้โห อันนี้คือบ้านของเราเหรอฮะ
นี่ครับเช่น
สุดยอด โอ้โห บ้านใหญ่มากเลยครับ โอ้โหนะฮะคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านที่แสนจะ luxury มาก ๆ เพราะตรงกับชื่อบ้านเลย
ใช่ครับ
ว่า Lux
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้บ้านกี่ตารางวาครับ
นี่ร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวานะสี่ร้อยสิบตารางเมตร
ว้าว
ครับ
กี่ห้องนอนครับเนี่ย
ห้าห้องนอน
ห้าห้องนอน
จอดรถสามคันแต่ขยายได้ถึงหกคัน
สามคัน หกคันเลยทีเดียว
ครับ
นะครับโหคือเข้ามาแล้วผมรู้สึกมันใหญ่มากๆจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วรวมไปถึงนี่เข้ามารู้สึกอะไรบางอย่างถูกไหมฮะ
ครับ
เย็น
ครับ
เพราะปกติแล้วอย่างที่เราเคยไปตามโครงการของพี่เนี่ย
ครับ
ก็คือจะเน้นเรื่องของความเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
ความเป็นอีโคที่นี่มียังไงบ้าง
ใช่ครับ คือเนื่องจากเป็นบ้านที่อยู่ริมสนามกอล์ฟในสนามกอล์ฟ
ครับ
แล้วเราต้องพยายามเอาบรรยากาศเอาอากาศที่ดีสดชื่นเนี่ยเข้าในบ้านให้มากที่สุด
อื ม ครับ
อันนี้เรา collaborate ร่วมกันทางเทคโนโลยี
ครับ
กับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยหรือ เอส ซี จี
อืม
นะครับก็จะเป็นคอนเซปต์บ้านเหมือนหายใจได้
ครับ
Active Airflow นี่คือเทคโนโลยีของเขา
อ่า
นะครับคือการ push เอาอากาศร้อนที่อยู่ในบ้านเนี่ยดูดออกไปข้างนอก
ร้อนในบ้าน ดูดออกไป
ครับคือเราจะมีโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคานะครับซึ่งมันก็จะ
แต่คือ อ๋อ
drive ให้พัดลมเนี่ยทำงาน
ครับ
โดยที่พัดลมเนี่ยมันก็จะดูดอากาศจากฝ้า
อืม
นะครับออกไปข้างนอกแล้วก็อากาศในบ้านเนี่ยขึ้นฝ้า
ครับ
อากาศเย็นจะเข้าข้างๆบ้านแล้วก็ถูกดูดออกไปข้างนอกอีกที
อ่าดีมาก
ชั่วโมงหนึ่งก็จะเปลี่ยนอากาศใหม่ๆสัก สามสี่ รอบ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอากาศจะสดชื่นตลอดเวลาและบ้านก็จะเย็น
ครับ อ่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงเฟสของเราด้วย Charm
ครับ
อันนี้เป็นยังไงครับ มีพื้นที่ยังไง แค่ไหน
NC On Green Charm เนี่ยเป็นโครงการที่พอดีพอดีไม่ใหญ่ไปนะครับสามสิบสาม
ครับ
ไร่
อืม
มีบ้านทั้งหมด ร้อย หนึ่งร้อยเก้า หลัง
ครับ
ครับก็จะมีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่
อย่างเงี้ยตอนนี้เราอยู่ไซส์ใหญ่
Lux ที่เป็นแบบใหญ่ใช่ครับ
Lux และอย่างอื่นเรามีอะไรบ้างฮะ
ก็จะมี Mid หลังเล็ก
Mid ก็คืออ๋อหลังเล็กโอเค
ครับแล้วก็ Proud หลังกลาง
อืมอ่าโอเคได้ ก็คือนี่คือภาพโดยรวม
ใช่ครับ
เราไปดูกันไหมฮะ ไปครับ
ใช่ครับ
ว้าว
ครับ นะฮะตรงนี้
โอ้
เมื่อกี้หน้าบ้าน living room นะครับนะฮะมี
ครับ
dining ตรงนี้ก็จะเป็น family
อันนี้คือมีสอง living room ฮะ
ครับ family มีข้างบนอีกชั้น
มีอีกด้วย
นี่
โอ้อย่างนี้ก็ดีเลย อันนี้ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ฝั่งคุณลูก
อ่า ก็จะมีครัว pantry
ครับ
แล้วก็จะมีครัวไทยนะฮะอยู่ข้างใน
นี่โอ้ยใหญ่จริงๆ
ไทย
สวยมากๆเลยนะฮะ
หัวใจของบ้านอยู่ตรงนู้น
ตรงไหนฮะ
นะครับจะมีห้อง pavilion นะครับ
ครับ
คือบ้านทุกหลังในฌาร์มเนี่ยก็จะมีห้องนอน ที่สำหรับผู้สูงอายุได้จากเราจอดรถเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี ramp ให้รถเข็นขึ้นเข้ามาในบ้านเราเข็นเข้าถึงห้องนอนได้เลยอันนี้จะเป็นคล้ายๆจุดต่อเนื่องก่อนเข้า
ครับ อืม
pavilion
ไหนฮะเข้าไปดูหน่อย
แล้วก็ถึงจะเข้าไปอยู่ห้องนอนด้วยกัน
ว้าว โอ้โห บรรยากาศดีดี
นะครับ
ดูสิครับคุณผู้ชม
บางห้องก็จะเป็นห้องที่อยู่ติดมองเห็นสนามกอล์ฟข้างนอกได้
ครับโอ้
นะครับ
ว้าว สวยมาก สวยมาก และใหญ่ด้วยนะฮะ
ครับ
ใหญ่เลย
นี่นะครับจากห้องนอนเนี่ยเราเดิน ตรงเข้ามาที่ห้องน้ำได้นะฮะก็จะใช้อุปกรณ์ที่เอื้อต่อผู้สูงอายุ
อื
ที่ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ม ครับผม
มีเก้าอี้อาบน้ำนะมีระบบ
นี่
มือจงมือจับต่างๆพร้อม
ครับ
นะครับ
นี่ให้อย่างนี้เลย
ให้อย่างนี้เลย ครับคอนเซปต์บ้านเนี่ยเราจะอยู่กันได้ถึงสาม generation
ครับ
นะครับก็นอกจากเราซื้อบ้านอยู่นะฮะมีลูกอยู่
อืม
แล้วก็เชิญพ่อคุณแม่เข้ามาอยู่ครับเรามาชมตรงการาจนิดนึงนะที่จอดรถ
โอ้ ครับ มีการาจด้วยนะฮะ
ครับ
ที่จอดรถ
ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถสำหรับสามคันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วจอดได้ถึงหกคัน
อื ม ว้าว นี่ก็มีห้องเอ่อเก็บของใต้บันได
ใช่ครับ
นะครับไปขึ้น
แล้วก็ขึ้นชั้นบนกัน
เชิญเลยครับ
ครับคุณแอนดี้เป็นไงตรงนี้เย็นฉ่ำหน่อยไหม
อืม ทำไมครับ
ก็นี่
อ๋อ ตัว Active Airflow ที่บอกอืม
หัวใจ ใช่ใช่ใช่เป็น inflow ของอากาศนะครับ
เป็นอย่างนี้ โอ้โห ขึ้นมาบริเวณชั้นสองคุณผู้ชมครับ
ก็จะมีส่วนของ Family ที่เป็นส่วนตัวละเพราะว่าคนอื่นก็จะไม่ได้เข้าบ้าน
อืม
นะครับตรงนี้รกได้ข้างล่างบางทีเราอาจจะเก็บให้สวยๆงามๆตรงนี้เราจะรกได้เต็มที่
ครับ โอ้โหสวยมาก
นะครับไปดูห้องนอนใหญ่
Master Bedroom ของเรา
นะเชิญนะครับตรงนี้ครับ
มาเลยครับ
ตรงนี้ถ้าออกแบบดีๆก็พยายามหันหน้าเข้าหาสนามกอล์ฟถ้าเรามาดูตรงระเบียงจะเห็นเลยฮะว่ามองไปถึงสนามกอล์ฟได้
โอ้โห มัน relax มาก นี่
เช้าๆเปิดประตูไว้ฮะแล้วก็ ชงกาแฟดื่ม
อื้อหือห้องน้ำก็ใหญ่มาก
ก็ทุกห้องนอนใหญ่ก็จะมี walk-in closet นะครับแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวไป
ครับ อันนี้ประตูนี้ให้เลยไหมฮะ หรือว่าต้องทำเอง
ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งของ built-in
อ่า โอเค ก็โอเคนะ
นะครับ
เห็นภาพอยู่นะ
แล้วก็จะมีสาม feature สี่ feature นะครับ shower แล้วยังมีอ่างอาบน้ำต่างหาก ห้องนอนขนาดรองนะฮะ อันนี้ก็วิวหน้าบ้านเหมือนกันใช่ครับ
อันนี้รองเหรอครับ <laughs> โอ้
แต่ว่ามันจะได้ความกว้างของห้องนอนนะฮะมีพื้นที่ที่ทำงานได้มี walk-in closet มี
ครับ
ห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
ระเบียงนี่ใหญ่มากคุณผู้ชมครับ เดินออกไป take view ได้เลยนะ
นี่ฮะในไอเดียผมก็เนี่ยอย่างที่บอกตีกอล์ฟวันละเก้าหลุม กลับมาแล้วไปประชุมทัน สิบโมง เก้าโมงครึ่ง ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กๆนะครับสำหรับลูกเล็กนะครับลูกสาวลูกชายก็เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว
อื ม ครับ
ครับ
คือทุกห้องนี่สามารถดัดแปลงอะไรได้เยอะมากเลยนะ
ครับ
อยากจัดอะไรอยากทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองได้เลยนะครับ ชักเริ่มไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับว่าเท่าไหร่ เพราะว่าดูจากรอยยิ้มของพี่แล้วมันมีอะไรเล่นในอยู่ข้างในฮะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยผมว่าไม่เกินในราคานี้
อืมสบายสบายไม่ถึงไม่ถึงก่อนจะไปถึงเรื่องนั้น
ครับ
นะเรามาดูเรื่องอื่นอีกนิดนึงสุดท้าย
อ้าวได้
นะฮะเพราะว่าที่เนี่ยพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยสามสิบสามไร่กับหนึ่งร้อยเก้าหลังเนี่ยนะเรามีกล้องทั้งหมด ซี ซี ที วี เนี่ยจับอยู่ประมาณสี่สิบกว่าตัว
เนี่ยบริเวณรอบนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
สี่สิบกว่าตัว
ใช่ครับแล้วสองตัวเนี่ยเป็นสองตัวพิเศษที่เป็นกล้อง สี่ เค
นี่ให้ให้ความเป็น security ขนาดนี้เลยฮะ
ครับบ้านที่อยู่ในสนามกอล์ฟเนี่ยมันมันได้ image อยู่แล้ว
ครับ
นะครับดีไซน์ space เทคโนโลยี
อืม ครับ
ความปลอดภัยระบบต้องมาด้วยกัน
เอาแหละ ราคาจริงๆเท่าไหร่
ประมาณ สิบสี่สิบห้า ล้านเอง
สิบสี่ สิบห้า ล้าน
ครับช่วงนี้มันเป็นช่วง preview
อ่า
นะฮะเราเชิญลูกค้ามาดู
ครับ
นะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษหน่อยหนึ่ง
อะไรเอ่ย
ครับก็ถ้าเป็นหลังใหญ่เลยเนี่ยนะฮะส่วนลดสูงสุดตอนนี้ประมาณหนึ่งล้านบาท
ครับ เอาละสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวคงจะต้องให้ฝากถึงโครงการดีๆของเรา
ครับ
นะฮะที่พามาใน Home Choice ได้ของเราครับ เชิญครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเปิด วี ไอ พี Preview นะครับก็ เป็นกลุ่มแรกที่จะมาชมดูบ้านได้เลย
ครับ
บ้านในสนามกอล์ฟหลังจากที่เราเปิดมา สองสาม วิลเลจแล้ว วิลเลจนี้จะเป็นวิลเลจที่ต้องประทับใจเริ่มเข้ามาดูได้นะบัดนี้
นั่นก็หมายความว่าชาว Home Buyers Guide นั้นก็เป็น วี ไอ พี ของโครงการเราด้วย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆครับ เอาจริง ๆ แล้วคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่แค่บ้านเดี่ยวหรือบ้านแนวราบเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถใกล้ชิดติดกับธรรมชาติได้ ยังมีอยู่อีกครับ ลืมไปหรือเปล่า คอนโดครับอ่าคอนโดเนี่ยคุณสามารถใช้ชีวิตติดกับธรรมชาติแบบใกล้แค่เอื้อมนี่ ระหว่างเรากับท้องฟ้า ระหว่างเรากับสระน้ำที่สวยงามที่เป็นสไตล์แบบรีสอร์ท tropical อู้น่าน่าอยู่มากที่ไหนล่ะครับ สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาแจ้งวัฒนะเจอกันครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ชวนชื่นกรีนบาวบ้านเดี่ยวในสังคมคุณภาพใกล้สนามกอล์ฟถนนกรุงเทพปทุม เริ่มสามล้านเก้าแสนบาท โทร หนึ่งหกสองสอง
และ Home Choice สุดท้ายของเราครับ นี่คือคอนโดมิเนียมที่มาพร้อมกับแนวคิดชีวิตติดธรรมชาติ เพราะที่ดินโครงการเนี่ยเขามีทั้งหมด ห้า ไร่กว่าครับ จะได้เป็น Facility เนี่ยถึง สอง ไร่ มีทั้งสวนสไตล์ tropical อย่างที่คุณเห็นในตอนนี้ แล้วก็สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปพบกับโครงการสร้างเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Summer Garden แจ้งวัฒนะ สิบเก้า ครับ โอ้โห คุณอ้อมครับ สวยงามมากเลย อันนี้คือส่วนกลางของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นสวนที่เรียกว่ามีความสงบร่มรื่นของธรรมชาตินะคะ แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำไหมคุณแอนดี้
ครับ
คือเป็นแบบสระว่ายน้ำแบบ free form คือเป็นรูปทรงอิสระค่ะ ดูแล้วสดชื่นนะคะ
สวยเลย นี่ผมนึกว่าผมอยู่แบบภูเก็ต
อา
อยู่สมุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไปนี่
อา ไม่ต้องไปถึงไกลถึงขนาดนั้น
คราวนี้เรามาพูดถึงบ้านของเราบ้างดีกว่า
ค่ะ
ของเรานี่มีทั้งหมดกี่ตึกฮะ
มีทั้งหมด สี่ อาคารค่ะ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ยูนิตนะคะ คุณแอนดี้ลองสังเกตดูว่า
อ๋อ ครับ
ทุกๆห้องเนี่ย
อืม
สามารถเห็นสระว่ายน้ำตรงส่วนกลางลูกค้าพอเวลาดูแล้วจะรู้สึกสดชื่น
ครับ เนาะ
เข้าถึงธรรมชาติได้นะคะ
แล้วมีฟิตเนสด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีฟิตเนส เอ่อ ห้องออกกำลังกายแยกเป็นหนึ่งอาคารเลยนะคะ ออกกำลังกายไปจะเห็นวิวของสระว่ายน้ำไปด้วย
โอ้โหยอดเยี่ยมมาก และในจำนวนห้องก็ไม่ได้เยอะมาก ห้องนี้มีกี่แบบครับ
มีทั้งหมด สอง แบบค่ะถ้าเกิดเป็น
อืม
หนึ่ง ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ
ครับ
และถ้าเกิดเป็น สอง ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ
ข้างนอกสวยขนาดนี้ข้างในต้องสวยกว่าถูกไหม
ว้าว ว้าว
ไปดูกันเลยครับมา
อืม ค่ะ
มาแล้ว
เชิญคุณแอนดี้ค่ะ
ขอบคุณครับ อู้
ห้องนี้หนึ่งห้องนอน สามสิบสี่ ตารางเมตรคุณแอนดี้อ่ะเข้ามาจะรู้สึกว่าห้องเนี่ยโปร่งโล่งสบายใช่ไหมคุณแอนดี้
ครับ ถูกต้องเลย เดินเข้ามาคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ามองออกไปเนี่ย หน้าต่างบานเบ้อเริ่มเลย
ใช่ เรามีเคล็ดลับ
นะ
เรามีเคล็ดลับ
ยังไงฮะ
ในการดีไซน์ฟังก์ชันนิดนึงนะคะ
ครับ
คือตรงนี้เนี่ยระเบียง ระเบียงเนี่ยเราได้ดีไซน์ที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์
ครับ
ไว้จำไว้ข้างนอกนะคะ
อ๋อ อยู่ด้านนอกเลย อ่า
อ่าจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ระเบียงเนี่ยจึงใช้สอยประโยชน์ได้เต็มที่
เต็มที่เลยทีเดียวใช่ไหมครับแล้วก็เห็นว่าสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้อยู่ข้างนอกได้ด้วยเหมือนกัน
นะคะ ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะครับ เข้ามาก็คุณจะเห็นนะฮะ ครัวเล็กๆของเรานะฮะ มีโต๊ะทานอาหารอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นส่วนของ living ถูกไหมฮะอันนี้คือเราเราให้แบบนี้เลยใช่ไหม
living อ่ะ
คือเป็นร่อง
อืมใช่ คือเราจะบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยเราใช้แนวคิดคือ functional design
อ๋อ
นะคะทุกๆตารางนิ้วเราจะคิดเผื่อลูกค้าในการอยู่จริง
อ๋อเยี่ยม
นะคะเนี่ยตู้เย็นตู้หนึ่งเนี่ยเราใส่เข้าไปเลยนะคะแล้วก็เราจะดูว่าพอลงมาแล้วเนี่ยมันจะดูเรียบนะคะ
ใส่ ย้ายเข้าไปได้เลย ครับ
เรียบเรียบโอเคดูแบบอยู่ได้จริงได้
โอ้ สุดยอด นี่เลย
นี่เลยห้องนอนค่ะคุณแอนดี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หน้าต่างนี่ บานใหญ่ทั้งคู่เลยนะ
ใช่ เราเรา สามสิบสี่ ตารางเมตรเนี่ย แต่เราแยกห้องเป็นสัดส่วน
ดี
ห้องนอนกับห้อง living เนี่ย จะติดกับหน้าต่างทั้งคู่
ดีมาก
ลูกค้าจะรู้สึกว่าอยู่จริงแล้วเนี่ยแสงธรรมชาติเข้ามาได้
นี่แหละครับ เขาเรียกว่า
นะคะ
เขาเรียกว่าฮวงจุ้ย
ใช
นะรับแดด
่
รับพลังจากธรรมชาติเข้ามานะครับ
ใช่
แล้วก็ห้องใหญ่นะ ดูสิ
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งที่ทาง Knight Frank เนี่ยเรียกว่าใส่ใจมากนะคะ
ครับ อืม เออนี่ โอ้โห ถ้าเป็นห้องคุณผู้หญิงนะ ผมว่าเสื้อผ้านี้น่าจะ
ใช่
โอเคพอเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีพื้นที่ สเปซในการเดิน นั่งแต่งนงแต่งหน้าไป ผมว่าโอเคนะคุณผู้ชมครับ และอย่างที่พี่เขาบอกว่าราคาคุ้มสุดๆ ไปคุยราคากันไหม
อ่ะไปคุยราคากัน
มาเลยครับ จริงเหรอพี่
อืม
ราคานั้นจริงเหรอ
สุดคุ้ม
คุณผู้ชมครับ ราคาที่พี่สาวผมกระซิบมาเมื่อสักครู่นี้ คุ้มมากเลยจากราคาเมื่อกี้นี้ สตาร์ทด้วยที่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่ จุดแปดเก้า ล้านบาท
โอ้โห
เป็นราคาเดียวด้วยนะ ยังไม่หมดยังไม่หมด
อืม
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอีก เก้า รายการ พร้อมทั้งมาตรการรัฐที่กระตุ้นเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
นะคะ เอ่อ เราจะสิ้นสุดเนี่ยประมาณ สามสิบ เมษายนนี้
อื
รีบรีบหน่อยมูลค่าประมาณ
ม ประมาณ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จัดเต็มคุณผู้ชมครับ รีบมากันแล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่สาวของผมเนี่ยฝากเลยดีกว่า กับโครงการของเราครับ
ค่ะ ฝากหน่อยกับโครงการ Summer Garden นะคะ ที่แจ้งวัฒนะซอย สิบเก้า นี้ เรามีห้องตัวอย่างให้คุณได้ชมนะคะ พร้อมกับส่วนกลางที่กว่า สอง ไร่ สวนสวยแล้วก็สระว่ายน้ำสวยๆค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลย วันนี้ต้องขอบคุณพี่สาวผมมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำโบราณเขาบอกงี้ครับคุณผู้ชมครับ สุขใดไหนจะเท่า สุขเสาร์อาทิตย์ แหมโยนมุกฮากันท่านหน่อยก่อนที่จากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะกลับมาดูกันใหม่ได้ทำเลได้เด่นโครงการไหนดี รายการนี้จัดให้คุณ แต่ถ้าคุณอดใจไม่ไหว เพราะว่าคิดถึงผมมาก ใจนี่จะขาดสั่นทั้งตัวแล้วเนี่ย อย่าลืมครับเข้าไปดูได้ทาง YouTube นะครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี โฮมบายเออร์ หรือจะ Facebook ก็ได้เห็นหน้าผมเต็มๆเหมือนกัน คลิกไลค์เยอะๆครับ และรายการนี้ก็จะอยู่ตรงนี้กับคุณไปตลอดครับ อย่าลืมนะครับ กลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า วันนี้ลาไปก่อน Andy love you สวัสดีครับ